ผมอยากเห็นตัวใหญ่ๆไหม
Otaku Koiclub
นู่นไง
รวมกับ
ไม่มีใหญ่กว่านี้
Koi โทนิคารุ
ใช่จริงเหรอ
พ่อพาไปดูไหม
เอา
บ้านเพื่อนพ่อเนี่ยอยู่แถวนี้เลย
ไปดูนกยูงไหม
วันนี้ก็ เป็นนักเลี้ยงมือใหม่เหมือนกันแต่เลี้ยงปลาได้ค่อนข้างถือว่าโอเคมากเลยนะครับ
เหตุเปิดพูด
น้องเบนซ์ครับผม
ครับสวัสดีคร
สวัสดีครับเบันซ์ครับสวัสดีครับผม
บ สวัสดีครับ
นี่ก็มีโอกาสได้มาเชียงใหม่นะครับแล้วก็
ครับ
บ่อนี้ของน้องเบนซ์เนี่ยก็เป็นอีกบ่อหนึ่งที่ น่าสนใจและตัวพี่เอสเองก็แนะนำอยู่เหมือนกันนะครับ
ครับ
วันนี้ อยากให้ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้
ครับ
รบกวนน้องเบนซ์ด้วยนะครับผม
ครับผมยินดีครับ
ครับผม อยากรู้ที่มาที่ไปครับมาเลี้ยงปลาได้ยังไงครับผม
จากแรกนะครับก็คือเราซื้อบ้านหลังนี้มาก่อนนะครับเนาะ
อ่า
แล้วก็ในอดีตเนี่ยเราคือให้เขาเช่ามาแล้วพอวันหนึ่งเนี่ยเราได้กลับมาอยู่ที่นี่นะครับเนาะเพลินบ้านหลังเนี่ย
อือฮึ
มันมีบ่อปลาคาร์ฟอยู่แล้ว นะครับเนาะซึ่งตอนนั้นอ่ะ
อ่า
เราก็ไม่มีความรู้เรื่องปลาคาร์ฟ
ครับผม
เราก็เลี้ยง เราก็เอาซื้อเราก็เอาใส่น้ำซื้อปลาคาร์ฟปลาไทยทั่วๆไปไปเลี้ยงอะนะครับเนาะ
อืม
แล้วก็เริ่มมาเห็นในเน็ตเขามีการเลี้ยงปลาคาร์ฟมากขึ้นนะครับก็เลยก็คือเลี้ยงแบบเลี้ยงทั่วไปอ่ะแต่พอเราเลี้ยงไปเลี้ยงมาเนี่ย ยิ่งเราเลี้ยงไปปุ๊บเรายิ่งชอบใช่ไหมครับและประเด็นสำคัญคือเมื่อเราชอบแล้วเนี่ยต้องไปหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต
อืมอืมอืม ครับผม
เฮ้ยทำไมแล้วเราไปเห็นปลาคาร์ฟจากปลาคาร์ฟญี่ปุ่นทำไมมัน ไม่เหมือนที่บ้านเราวะเป็นแบบนี้
อืม
ทำไมมัน body ผิวสีและที่สำคัญคือทำไมมันใหญ่จัง
อืม
เราไม่เคยเห็นปลาคาร์ฟที่มันใหญ่ๆ
ครับ
ใช่ไหมครับ
อืม
แล้วเราได้มีโอกาส ไปงานประกวดซึ่งตอนนั้นเราที่เชียงใหม่มีจัดงานประกวดเราได้เห็นงานปลาประกวดรู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
ปลาคาร์ฟมันเป็นแบบนี้เหรอ
อ่าอ่า
มันทำไม pattern มันมีหลายหลายหลายสีหลายลายมีหลายหลายชนิด
อ่า อ่า
ซึ่งมันไม่เบื่อก็เลยเริ่มศึกษาเลยเริ่มเลี้ยงปลาคาร์ฟญี่ปุ่นมา
อืมสิ่งที่ผมเห็นนะ จำนวนปลาไม่เยอะ
ครับ
อาจจะเป็นด้วยเพราะบ่อด้วยปะขนาดบ่อไม่ได้ใหญ่มากก็เลยคิดว่าจำนวนอาจจะต้องให้สอดคล้องกับบ่อหรืออะไรอย่างนี้ไหม
ครับ
หลักการในการเลือกปลามาเลี้ยงของเบนซ์เป็นยังไงครับ
ก็อย่างแรกเลยคือต้องหาว่าเราชอบสายพันธุ์ไหนก่อน
อืม
อย่างปลาคาร์ฟเนี่ยผมชอบสายพันธุ์โชว่า
ครับผม
ก็คือโชว่าเนี่ยสังเกตดูก็คือว่า คือสิ่งที่อย่างแรกเลยคือหนึ่งอยากเลี้ยงและอยากลุ้นอยากสนุก
ครับผม
นะครับเนาะก็ต้องดูก่อนว่าหนึ่ง body ได้ไหม
อืม
เป้าหมายเราคืออะไรไอ้สำคัญเลยคือเป้าหมาย
อืม อืม
นะครับสามคือคุณภาพแล้วก็ pattern เข้ามาทีหลังนะครับผม
อ่า อันนี้ก็คือเป็น concept คร่าวๆที่เบนซ์เลือกปลามาเลี้ยงนะครับแต่เท่าที่ผมดูนี่ก็คือน่าจะชอบดำขาวแดงโดยเฉพาะโชว่าเนาะ
ครับผมใช่ครับ
อันนี้คือ เลี้ยงลุ้นไปด้วยไหม
ลุ้นไปด้วยครับใช่ใช่ครับ
ลุ้นไปด้วย นี่กี่ตันครับผมบ่อนี้
อันนี้บ่อนี่15 ตันครับผม
5 ตันนะครับ
ครับ
จะเห็นว่านักเลี้ยงครับนี่ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่ละน้อยเน้นนะครับดูว่า เลี้ยงไม่เยอะแต่เน้นในการคัดปลาเข้ามาเลี้ยงนะครับ โชว่าตัวนี้เป็นตัวผู้ใช่ไหมเอ่ย
ครับ ใช่ครับเป็นตัวผู้ครับผม
ไดนิชิป่ะครับ
เป็นของอีซ่าครับผม
อ๋อเป็นอิซ่าโหอิซ่า เฮ้ยผมไม่เคยเห็นหุ่นนี้ของอิซ่าเลยนะ โอ้สวยมากครับ แล้วโชว่าที่เหลืออีก2ตัวนี้ของ
อ่านะครับตัวกลางนะครับก็เป็นของอีซ่านะครับผม
อือฮึ
ส่วนตัวเล็กเป็นของไดนิชิครับผมเป็นปลาประมูลครับผม
อ๋อ นี่นะครับ
แล้วซันโจซัน
แล้วหลักการในการดูแลน้ำและการให้อาหารอะไรเป็นยังไงครับเบนซ์
ครับก็ในส่วนตัวของผมนะครับก็คืออย่างแรกเลยก็คือ
อืม
หนึ่งเรื่องของการล้างกองเรื่องของความสะอาดนะครับผมก็จะล้างกองทุกๆเดือน
อืม อืม
ทำเองล้างเองอะนะครับเนาะ
อืม
แล้วอย่างที่สองก็คือในเรื่องของการล้นน้ำผมจะให้ความสำคัญในเรื่องของหน้าน้ำนะครับแล้วก็พยายามเติมน้ำใหม่เข้าไปเรื่อยๆ
อืม อืม อืม
แล้วก็ส่วนในเรื่องของอาหารเนี่ยผมก็จะให้คือถ้าไม่ได้แข่งประกวดหรือไม่อะไรจริงๆอะผมก็จะเลี้ยงธรรมดาให้กินพวกวิตเจิม
อืม
กินพวกอาหารแบบสบายๆประคองไปแล้วก็ส่วนเร่งสีเนี่ยก็คือให้ประคองอาจจะเป็นสัปดาห์ละครั้งหนึ่ง
อืม
เพื่อประคองสีไปอะครับผม
อ๋อกองสี กองนี่คือ
ครับ
บ่อ ช่องแรกนี่คือเป็น มีระบบชักลอกมีอะไรเหมือนที่หลายๆคนทำไหมครับ
โอเคอันนี้นะครับเป็นระบบคือเนื่องจากบ้านผมเนี่ยมันไม่มีกองในเหมือนที่คนทั่วไปใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
เราก็เลยให้น้องน้องนนท์นะเป็นช่างอะนะครับ
อ่าฮะ
เขาทำ กองเทียมให้อะนะครับแล้วก็มีสะดือให้ซึ่งแน่นอนว่าที่ช่องที่หนึ่งเนี่ย
ครับผม
ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นอวนบอลนะครับทั่วไปพวกดักขี้ดักตะกอนนะครับ
อ่าฮะ
ส่วนช่องที่สองนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ เป็นหินภูเขาไฟ นะครับเป็นหินภูเขาไฟแล้วก็แล้วส่วนที่สามกับสี่อ่ะผมจะใส่ยีโน่
ครับ อ๋อมีบ้านจุลินทรีย์ด้วย
หมดเลย ใช่ครับ มีใส่
มี
ยีโน่ทั้งสามทั้งสี่เลยครับผม
อ๋อแล้วก็คือมันมีผ่าน filter mat มาก่อน
ฟิวเจอร์แมทใช่ผ่านฟิวเจอร์แมทมาก่อนใช่ครับใช่ใช่
แล้วก็มาตรงนี้เนาะ อ่า จัดว่าน้ำก็ถือว่าใสมากนะครับ
ตอนนี้ก็ตัวนี้อีซ่าตัวนี้ก็78เซนแล้วนะฮะใกล้จะ 80
โอ้โหนี่คือปลาตัวผู้นะครับ
ตัวผู้หมดเลยครับตอน
ตอนนี้ก็ตัวผู้ทั้งหมด
หมดเลยครับตัวผู้หมดเลยครับ
นี่ครับดูความสนุกในการเลี้ยงปลาตัวผู้ครับ
ใช่
ดู body นะครับหลายคนเนี่ย จะที่เราเห็นนะ เลี้ยงปลาตัวผู้บูนเป็นปลาช่อนเป็นกระบอก แต่นี่ดู body ในการเลือก body ปลานะครับสำหรับปลาตัวผู้เนี่ยหุ่น ถือว่าไม่ได้แพ้ตัวเมียเลยนะครับแล้วก็เลี้ยงได้สนุก โดยเฉพาะสีสันนะครับมันค่อนข้างชัดนะครับ
เชื่องด้วยครับเชื่องที่สุดเลย
เชื่องด้วย
เชื่องด้วยครับชอบเล่นน้ำ
นี่ เท่าที่ดูนี่คือแทบไม่ค่อยซื้อปลาเข้าหรือจริงๆแล้วซื้อแต่ยังไม่เข้ามาครับ
ตอนนี้มีอยู่3ตัวครับ
ที่รอเข้า
ที่เราเข้าก็คือเป็น ตัวของเป็นโชวากินลินนะครับแล้วก็มีของเดนิชิที่ไปเพิ่งประมูลไปอีก4ดาว
อ่าฮะ
แล้วก็ตัวคาชิวะคามาริของไอ้ฟาร์มฮานิกุชิซึ่งเพิ่งขึ้นบ่อดินมา
อ๋อ
เป็นโชวาหมดเลย3ตัวตัวผู้หมดเลยครับผม ใช่ครับ
ก็เท่ากับว่าบ่อนี้ก็จะกลายเป็น7ตัว8ตัวเนาะ
โชว่าหมดเลยครับใช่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 
ก็เป็นอีกบ่อหนึ่งที่น่าติดตามนะครับ
ก็อยากเป็นแรงบันดาลใจเพราะว่าคือเราก็ไม่ได้มีบ่อที่ใหญ่ใช่ไหมครับซึ่งผมไม่คิดว่าบางบ้านอ่ะอาจจะมีบ่อเล็กๆอยากจะเลี้ยงยังไงที่ทำให้ปลาเนี่ยมีคุณภาพถึงไซส์7ไซส์8ได้
ครับ ครับ อืมอืม
นะครับอย่างแรกเลยก็คือหนึ่งคือผมอยากให้เห็นว่า ถึงเราไม่มีบ่อใหญ่10 20 30 40 ตันเนี่ย ก็สามารถเลี้ยงปลาให้สวยได้เพียงแค่เรามีเป้าหมาย
อืม อืม
นะครับมีเป้าหมายว่าเราต้องการอะไรแล้วก็ที่สำคัญคือความตั้งใจความวินัยในการที่จะดูแลปลา
นี่นะครับเป็นคำกล่าวของ นักเลี้ยงท่านหนึ่ง นะครับที่ให้คำแนะนำ ก็ลองไปปรับใช้กับ ตัวเองนะครับแล้วก็ลองไปดูว่าจริงๆแล้ว เป้าหมายในการเลี้ยงของเราคืออะไรนะครับ แล้วก็เราจะได้มีเป้าหมายในการเลือกปลาคัดปลานำมาเลี้ยงให้ตอบโจทย์เรานะครับเป็นอีกบ่อหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ที่น่าติดตามมากนะครับ ก็ต้องขอบคุณน้องเบนมากนะครับผม
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับ ถ้าชอบคลิป ที่ผมนำเสนอนะครับยังไงฝากนักเลี้ยงทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์แฟนเพจให้เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ผมสัญญาว่าจะพยายามหาความรู้ แล้วก็ประสบการณ์ ทุกท่านไปเที่ยวชมการเลือกปลา เยี่ยมบ้านนักเลี้ยง หลายๆอย่างที่เกี่ยวกับ ปลาโค่ยมานำเสนอนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง และถ้าดีที่สุดเลยนะครับกด Subscribe ให้ผมด้วย เป็นกำลังใจหน่อยครับ ขอบคุณครับผม